หวัดดีเจ้า ป้อแม่ปี้น้อง มาเน่อ มาเน่อ เดี๋ยวเชฟต่ายขอเร่งเสียงก่อน เร่งเสียงสุดๆ ละ กั๋วบ่มีเสียง โอ้ย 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 สั่น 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 <gasps> ปรับกล้องหน่อยก่อนจ้ะ หัวขาด มาเน่อ วันนี้กิ๋นแบบเกาหลี ผัดมาม่าเกาหลี แล้วก็มีหมูทอดทรงเครื่องแบบเกาหลี แล้วก็มีกิมจิแบบเกาหลี ติ่งเกาโห มาเน่อเจ้า มาเน่อเจ้า บ่าเดี่ยวนี้ เตี้ยงเกิ่ง เตี้ยงเกิ่ง เชฟต่ายกิ๋นข้าวเจ๊า รวบข้าวตอน บ่ฮู้จะกิ๋นหยังเนาะ คุณผู้ชายเปิ้นกิ๋นกับข้าวกั๋นหมดละ มาเน่อ กิมจิลำขนาด โฆษณาก่อน ซื้อตี้แมคโคร ถุงนึ่ง ภายในถุงมีสองแพ็ค แพ็คละกึ่งกิโล ถุงนึ่งประมาณ 125 บาท กึ๊ดว่าถูกสุด ต๋อนแรกกึ๊ดว่าของถูกบ่ลำ ถ้ามันมีอีกยี่ห้อนึ่ง แพ็คกิ้งอย่างดีในขวดปิดฝา มีแค่ 400 กรัม ก็คือ 4 ขีดเนาะ 115 บาท กึ๊ดว่าอันนั้นถ้าจะลำ เนาะ อ่านส่วนผสม ส่วนผสมอันตี้ถูกเนี่ย กิโล 125 น่ะ เยอะกว่า ก็บ่ค่อยแน่ใจ๋สักเต้าใด กึ๊ดว่าของลำคือของแปงกว่าเนาะ ประมาณ 4 ขีด 115 กับ 10 ขีด 125 กึ๊ดไปกึ๊ดมา ปริมาณก็เต้ากั๋น เอ้ย ปริมาณว่ะ ปริมาณของเครื่องตี้ปรุงเข้าไปอะ อันตี้ถูกเนี่ยเป๋นกิโลเนี่ยเยอะกว่า ก็เอาอันนี้ดีกว่า ถูกกว่าจ้าง บ่ลำก็ขว้าง มาตี้เคาน์เตอร์เช็คบิล ถามสาว สาวเช็คบิลน่ะ ยี่ห้อเนี้ยแพ็ค 1 กิโลนะ มีกึ่งโลสองถุงเนาะ กับตี้เป๋นแพ็คกิ้งงามๆ อะ มีสองยี่ห้อนะในแมคโคร อันไหนขายดีกว่า อันนี้ขายดีค่ะ แสดงว่าลำ เอามาก็บ่ผิดหวัง ลำแต๊ๆ อะ มีผักกาดขาว แครอท แล้วก็หัวผักกาด ลำแต๊ๆ มาใส่ตู้เย็นไว้ส้มอยู่ ผัดมาม่า ใส่ผักกาดขาว ใส่ไข่ บางครั้งเฮาก็อยากกิ๋นอย่างแบบตี้มันง่ายๆ กิมจิลำ วันนี้คนเมืองเป๋นเกาหีสักกำเต๊อะ เพื่อสุขภาพตี้ดี บ่บอกเนี่ยว่าเป๋นยี่ห้อหยัง ก่ำลังทดลองอยู่ ใส่ไปประมาณครึ่งช้อน กะเอา เชฟต่ายบ่บอกหรอกว่ากิ๋นคอลลาเจนยี่ห้อนี้ คอลลาเจนนี่เปิ้นหื้อกิ๋นทีละ 2 ช้อนต่อน้ำ 250 มิลลิกรัม แต่เชฟต่ายบ่าเจ้าเอาใส่โอวัลตินไปละ 1 จ้อน ใส่กาแฟไปละ 1 จ้อน ก็คงเหลือ 1 จ้อน เพื่อสุขภาพ ตี้จริงอะ คอลลาเจนอะ ผสมหยังก็ได้ ผสมอาหารก็ได้ แต่คลอโรฟิลล์นี่ ผสมอะหยังก็ได้เหมือนกั๋นหมด ละลายเอง ตี้จริงต้องเขย่าขนาดนี้มันละลายเองเลยเจ้า บ่บอกว่ายี่ห้อหยัง เพราะบ่ได้ค่าโฆษณา กิ๋นง่ายเจ้า ปิดก่อน เดี๋ยวมันจะชื้น วัยทองละ ต้องบำรุงหน่อยเนาะ มีเรื่องเล่าเรื่องหวยแหมนึ่งเรื่องตี้ยังบ่ได้เล่า ต๋อนเดือนธันวาตี้ผ่านมา ลุงข้าเจ้า เปิ้นไปดูงานเนาะ สมัยนี้เปิ้นฮ้องว่าไปดูงาน สมัยก่อนเปิ้นฮ้องว่าไปทัศนาจร แอ่ววัดหั้นวัดนี่ ตี้หั้นตี้นี่ ดูงานตี้หั้นตี้นี่ ภาคกลางเนาะ ทีนี้ ไปแวะตี้ไหนมันก็มีลอตเตอรี่ขายเนาะ ว่าลอตเตอรี่เป๋นแผงขายเนาะ ก็เลยบอกเปิ้นว่าซื้อของต่างจังหวัดมาหื้อจิมสองใบ เผื่อมันมีโจค เผื่อมันถูก ต๋อนนั้นเป๋นประมาณวันตี้ 10 กว่า เดือนธันวา ทีนี้พอวันตี้ 12 หวยออกปุ๊บ เฮาเอาลอตเตอรี่นะเข้าตรวจในเน็ตเนาะ มันจะมีตี้ตรวจลอตเตอรี่นะ พิมพ์เลขเข้าไป เฮาก็โหลดตั๋วของงวดวันตี้ 16 ธันวา เอ้ย แมงนี่ได้รับเชิญ เฮาก็เอาเลขเข้าพิมพ์ใส่ ยินดีด้วยคุณถูกเลขหน้าสามตัวนะ ใบละ 4,000 สองใบก็ 8,000 ดีใจ๋ ดีใจ๋ขนาดนัก ลุงบอกว่า เขาบอกว่าไปขึ้นเงินตี้ ธ.ก.ส. เปอร์เซ็นต์มันจะหักเปอร์เซ็นต์น้อยกว่าต๋ามร้านตังนอก เปิ้นว่าอี้ ตกลง พรุ่งนี้ไปเลย วันตี้ 17 ไป ธ.ก.ส. อำเภอวาริน ไปเถิงเปิ้นก็หื้อกดตรงฝากตรงถอนตรงหยังกดอัตโนมัติเนาะ เฮาก็กด กิมจิลำ คนตี้ผ่อถ้าจะว่า อีห่า เข้าใจ๋เล่าเร็วๆ กิ๋นอยู่ ขับรถไป ธ.ก.ส. วาริน ไปเถิงก็อย่างตี้เล่าฟังอะ พอเถิงคิวเฮาปุ๊บ แสดงความจำนงว่ามาขายลอตเตอรี่ เปิ้นก็หื้อเฮาเขียนจื้อ นามสกุล เบอร์โทรติดข้างหลังลอตเตอรี่ เสร็จเปิ้นก็ขอบัตรประชาชน พร้อมขอลอตเตอรี่ใบตี้จะเอาไปขึ้นเงิน คนก็นักนักเนาะ คนต่อคิวเฮาแหมนักขนาด ได้สักพักน้องนั้นบอกว่า คุณแม่คะ แบบนี้ต้องเอาไปขายข้างนอกค่ะ เพราะมันไม่ได้งวดตรงๆ มันเป็นงวดชนงวด มันเป็นงวดก่อนค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ ก็เลยว่าอี้เนาะ ในระหว่างนั้นก็ถ่ายรูปเป๋นหลักฐาน เซลฟี่ลอตเตอรี่เป๋นหลักฐาน ฮะ เอาฮูปมาผ่อใก้ๆ ลอตเตอรี่งวดวันตี้ 1 ธันวา 2563 ฮะ เปิ้งอี่น้องนี่มันว่าอี่น้อง เปิ้นหื้อเอาไปขายตังนอก งวดมันตรง เสร็จเฮาก็เช็คเพื่อความแน่นอนแหมกำ รอบแล้วนี้เฮาก็พิมพ์แหมกำ งวดวันตี้ 1 ธันวา 63 พิมพ์เลขเข้าใส่ เสียใจด้วยค่ะ คุณไม่ถูกรางวัล ว่ะ เอามาผ่อ เอามาตรวจงวดวันตี้ 16 พิมพ์เลขเข้าไป ยินดีด้วยค่ะ คุณถูกรางวัล เป๋นว่าลอตเตอรี่นั่นน่ะ ซื้อมาน่ะ ตั้งใจ๋ซื้อเป๋นงวด 16 แต่ลอตเตอรี่มันเป๋นเก่าอันวันตี้ 1 ธันวา ทีนี้จะโต้ษใผล่ะ ดีอี่น้องนั่นว่า แม่ มันไม่ถูกนะแม่ เอามาปลอมแปลงเอกสารอะไร มันว่าเนาะ มารยาทก็ดีดี คนข้างๆ เฮาเปิ้นก็เหลือบผ่อกั๋นขนาด อายสุดอาย ต๋อนแรกมาเถิงหน้า ธ.ก.ส. กึ๊ดอยู่ ยังบ่ฮู้เรื่องว่าจะเอาไปขายร้านไหนนะ เอาไปเอามาเถิงในรถเช็คผ่อ เป๋นว่าลอตเตอรี่เป๋นงวดวันตี้ 1 แล้ว คนน่ะมันเอาไปขายหื้อนักท่องเที่ยวขายอย่างนี้เนาะ จับมือใผดมได้ อยู่ต่างจังหวัด แล้วก็เป๋นแผงเร่เนาะ <sighs> บุญมีแต่กรรมบัง ได้สักกำ 8,000 ได้ต๋าย อีห่า <laughs> ได้สักสลึง เฮาก็บอกหื้อลุง ลุงก็ว่าไม่รู้แล้ว เขาเอามาขายเนาะ มันแหม 2-3 วัน ประมาณวันตี้ 12 13 เจ้า มันก็น่าจะเป๋นงวดวันตี้ 16 นั่นน่ะ แต่ก๋ายเป๋นลอตเตอรี่อันเก่า มีคนโดนเยอะนะ แล้วบางทีเป๋นแผงก็มี ต๋ามกรุงเทพฯ ต๋ามอย่างเมืองใหญ่ๆ อะ เขาเอามาขาย เปิ้นจับกั๋นนะ ลอตเตอรี่บ่ตรงงวดเอามาขาย จบข่าวลอตเตอรี่ บุญมีแต่กรรมบัง <laughs> อ่ะ กิ๋นต่อ ถามว่าลำก่อ ก็ลำ แบบเจ๊กๆ ในกิมจิเนี่ยมีส่วนผสมของกุ้งป่น ปลาหมึกป่นตวยเนาะ ก็เหมือนผักกาดดองบ้านเฮา แต่มันมีรสชาติพริก รสชาติ ตางอีสานก็ผักส้มบ้านเฮา ตางอีสานก็เอาสารพัดผักเหมือนกั๋น กะหล่ำ ต้นหอม ผักเสี้ยน ผักกาด วันนี้อาหารเกา จุดๆๆ ไปก่อนนะเจ้า ฝากกดติดตามทางช่องนี้ตวย วันนี้ไปก่อนเจ้า สวัสดีเจ้า